สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เราก็มาเจอกันในช่วงเช้าของวันที่ 5 มกราคม 2568 นะครับ <laughs> เกือบหรือว่า 67 นะเพื่อนๆคือเรื่องราวในเช้านี้มันยังไม่คุ้นชินกับ ปีใหม่ที่ผ่านมานะเรื่องราวในเช้าวันนี้เราจะไปดูนะครับรปภ.ของทางสนามบินเสียมเรียบนะครับได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเนื่องจากว่าทำงานได้เป็นอย่างดีทำงานได้ดีเด่นมากๆก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่า เขาคัดเลือกพนักงานที่ทำงานดีนะครับมามอบใบวุฒิบัตรไม่ใช่สิมามอบใบเกียรติบัตรนะครับแล้วก็รางวัลนะครับเดี๋ยวเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเราจะกลับมาพูดคุยกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาละครับเพื่อนๆเรื่องราวในวันนี้นะครับได้มีการโพสต์ลงไปในกรุงเทพวันนี้นะครับโดยแอดมินเองเขาบอกว่า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดีเด่นประจำปีของสนามบินเสียมเรียบอังกอร์ International Airport นะครับ SAI ได้รับรางวัลนะครับก็คือเป็นใบเกียรติบัตรนะครับหรือทางเพจเขาบอกว่าใบชมเชยนั่นเองนะครับแล้วก็รางวัลที่ได้รับนอกจากใบเกียรติบัตรแล้วเนี่ยนั่นก็คือมาม่า1กล่องนะครับมาม่า1กล่องน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก2โหลได้นะฮะ แล้วก็ผมก็จำไม่ได้นะมาม่า1กล่องใหญ่ๆเนี่ยเราจะได้สักผมว่าน่าจะประมาณ24ซองเล็กหรือว่า2โหลนั่นเองนะฮะแล้วก็ได้ข้าวสารไป1กระสอบนะครับ1กระสอบเขาบอกว่าเป็น1กระสอบเล็กนะครับแต่ว่าผมดูแล้วก็ไม่ได้เล็กนะผมว่าน่าจะมี10กิโลได้อยู่เหมือนกันนะครับใบวุฒิบัตรเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของใบวุฒิบัตรแบบนี้เลยครับ ผมว่าออกโดยบริษัทจีนนะเนี่ยมีการเซ็นนะครับเป็นลายเซ็นของคนจีนนะครับเนื่องจากว่าสนามบินนี้เนี่ยมีการบริหารงานโดยคนจีนนะครับแต่ว่าเงินส่วนหนึ่งเนี่ยจะเข้าไปทางรัฐนะครับของเขมรนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ให้ใบวุฒิบัตรนี้ออกมานะนี่ก็เป็นบริษัทของคนจีนนะครับ แล้วทีนี้ก็มีการระบุชื่อนะอันนี้ก็เป็นชื่อของคนคนหนึ่งนะผมขออนุญาตไม่อ่านกันแล้วกันนะอ่านยากนั่นเอง <laughs> ไม่อ่านนะ Certificate นะครับ of Appreciation นะครับ Appreciation 2024 นะก็คือน่าจะเป็นบุคคลที่ทำงานได้ดีประจำปี 2024 นะครับ ก็เป็นรปภ.ที่ทำงานได้ดี นี่มีผู้ชื่นชมมีพนักงานคนอื่นๆนะครับเข้ามาชื่นชม อันนี้รางวัลนี้อันนี้ผมจะขออนุญาตพูดอย่างนี้ว่ารางวัลนี้ในบางบริษัทในประเทศไทยจะมีการเวียนรางวัลนะ มันจะไม่ได้เป็นไปตามนี้โดยตลอดนะครับคือบางบริษัทเนี่ยก็จะดูว่าพฤติกรรมไม่ได้แย่มากก็จะเวียนรางวัลเวียนวุฒิบัตรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ๋อมีคนอื่นได้ด้วยนะเนี่ย เรามาสังเกตกันนิดนึงนะครับมีคนอื่นได้ด้วยนี่ตรงนี้นะครับที่ถือใบตรงนี้อยู่เนี่ยก็คือเป็นพนักงานนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับเช่นเดียวกันทั้งหมดเลยได้รับวุฒิบัตรแล้วก็นี่ครับเป็นมาม่าไหนบอกว่าจะแบนสินค้าไทย รางวัลนี้ยังเป็นมาม่าอยู่เลยนะ เดี๋ยวต้องซูมนิดหนึ่งนี่ครับยังเป็นมาม่าแล้วก็ข้าวสาร1กระสอบด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคงเป็นที่น่าภาคภูมิใจของเขาแหละนะครับว่าเป็นพนักงานดีเด่นทำงานดีนะครับ ทั้งที่สนามบินเสียมเรียบนะครับก็มีเที่ยวบินอยู่ไม่กี่เที่ยวนะสำหรับเที่ยวบินนะครับที่ไปที่เสียมเรียบนะครับน่าจะมีของทางบางกอกแอร์เวย์สแล้วก็ทางแอร์เอเชียนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามีทั้งหมดกี่เที่ยวบินนะเพราะว่าพยายามหาดูเหมือนกันว่ามีรวบรวมไว้สักกี่เที่ยวบินนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากที่จะไปเที่ยวนะครับก็สามารถไปเที่ยวได้นะครับน่าจะมีมากถึง 3-4 เที่ยวบินต่อวันอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไป เที่ยวบินของยี่ห้ออะไรนะครับใครที่สนใจอยากจะไปเที่ยวที่อังกอร์ไปเที่ยวที่เขมรในช่วงเวลานี้ก็สามารถไปเที่ยวได้นะครับแต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้ที่เขามีเงินดอลลาร์ที่ปลอมระบาดอยู่แล้วก็พวก scam ต่างๆพวกอาหารการกินนะครับเอาละนี่ก็คือเรื่องราวที่จะเอามาอัปเดตกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของพนักงานนะครับของทางกัมพูชานะครับที่ได้รับรางวัลนะครับอันนี้ได้รับรางวัลสูงสุดเลยนะ แล้วทุกคนที่ได้รับรางวัลนี้นะครับก็ได้มาม่าไป1กล่องใหญ่แล้วก็ได้ข้าวสารไป1กระสอบประมาณ10กิโลด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปหล่อเลี้ยงครอบครัวโอ้โหเป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับจริงๆควรให้เงินรางวัลไปสักคนละ 10,000 หยวนนะผมว่าน่าจะดีมากๆเลยนะเป็นขวัญและกำลังใจนอกจากที่จะให้มาม่าและข้าวสารแล้วเนี่ยคือมันไม่พอที่จะพอยาไส้อะไรหรอกครับมาม่านี่ก็กินแค่ประมาณสัก5วันนี้ก็หมดแล้วนะครับส่วนข้าวสารนี่ก็สักเดือนนึง10กิโลเนี่ยเดือนนึงก็น่าจะหมดเรียบร้อยเลยถ้ามีครอบครัวยิ่งต้องใช้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแค่นี้มันเป็นการปลอบใจปลอบประโลมมากกว่าที่จะเป็นรางวัลแห่งกำลังใจเนาะเอาล่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะครับแสดงความคิดเห็นต่างๆของเพื่อนๆมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงทะเบียนเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปอย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ